โอ้โห โคตรหล่อ All New D-Max ฉลามบกสี่ประตูขวัญใจวัยสลั่นฉลามบกแอลด้า แอล ดี เอ ตัวท็อปสุด หน้าใหม่ล่าสุดครับพี่น้องนะออกรถศูนย์บาทค่างวดผ่อนเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย ครับพี่น้อง ชมนะพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีไม่ได้ต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับ ชมที่เด็ดครับพี่น้องนะกระจังหน้าโครเมียม โลโก้ไทเทนะแอลด้าท็อปสุดทุกรุ่นครับล้อเวลแม็กไม่ยางไม่เลอะนิดนึงได้ลุยกี่โคนมานะสามหมื่นโลโอ้โหหน้าจุงหน้าจอ ฉลามตัวใหม่นะจ๊ะประตูประตูหัวน็อตไม่ขยับสักตัว รอแห้งวะคะนี่อาร์คเดิมๆครับรถบ้านมือเดียวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะข้างในไม่กิฟครับล้อล้นๆขวัญใจด่านตรวจท่อลั่นด้วย โอ้โห ขออนุญาตเจ้าของเจ้าที่ทางเรียบร้อยแล้วนะให้ เอฟ ซี ดูเล็กน้อยท่อลั่นๆเสียงหวานๆฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนแถมน้ำมันพันหนึ่งจัดส่งทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้พี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องมาออกรถศูนย์บาทไกเสมรถซิ่งทุกปัญหามีทางออกเสมอเพียงแค่ลูกค้าอยากได้รถครับพี่น้อง โอ้ยภาษีพรบต่อให้หนึ่งปีเต็มนะเบิ้งประตูประตูฟังนี่หัวน็อตไม่ถอดนะ หัวน็อตไม่ถอดอ่ะซอกประตูประตู โอ้ยไม่แห้งพี่น้อง อ๋ออย่างรถใหม่ป้ายแดงเลยได้ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนเพิ่มปีแรกงวดผ่อนแค่แปดพัน นะมาเป็นของเครื่องครับพี่น้อง นะ อาร์คเดิมคานเดิมแผ่นเพจเดิมร่องแก้มหัวน็อตไม่เคยถอดมีถอดฝากระโปรงมาพัวมันใส่คำซุกมานะก็เลยต้องถอดหัวน็อตฝาโปรงแต่ว่ารถเนื้อฝาโปรงแค่เห็นว่าฝาโปรงแท้มีแค่ขยับหัวน็อตฝาโปรงเพราะว่าไฟใส่ซุกมาให้ไหมนะแล้วก็เครื่องเดิมๆครับพันเก้า Blue Power โอ้โหโคตรหล่อครับพี่น้องสามหมื่นโลโฉมใหม่ล่าสุด จัดได้ทุกอาชีพมหาเสมเลยเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างลูกจ้างรายวันเฮ็ดให้เฮ็ดนายสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงค้าขายรถตลอกลอตเตอรี่จบศูนย์บาทปีแรกงวดผ่อน แปดพันเก้าร้อย หลังนั้นผ่อน หมื่นสองพัน แคปหน้าจอยเสมารอเอาส่วนลดไป สองหมื่น ฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยฉลามบกแอลด้าสองพันยี่สิบเอ็ดจบศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพครับพี่น้องกาวไอ้ล้น